อ่าเจริญพรโยม
มันละ
อ่า
กลางติดกลาง
ไม่ไม่ไม่เฉยๆไป
ติดกลางก็
อ่า นี่บ้านโยมเหรอ
ก็บ้านแม่เนี่ยก็อยู่นะ
อยู่อ่า
มันมีบ้านเลขที่
เราเราเน้นนี่
อยู่ด้วยกันบ้านเลขที่ไม่มีบ้านเลขที่
เราเรานั่งนี่ก่อนนะ
ก็ลาแจกรายหลวงก็ไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไม่มีบ้านเลขที่
ไม่มีหน้าที่นะ
บ้านเลขที่เดียวกัน
และอยู่กี่คนนะโยม
อยู่ห้าคนตอนนี้
ครอบครัว ห้าคนนะ
ครับห้าไปเล็กห้า
อันนี้
ลูกสะลูกไปโรงเรียน
อันนี้เป็นใครอ่ะ เป็นภรรยาโยมนะ
ครับ
อ๋อ
จำผมได้ไหม
ได้สิครับโอ้โห
ท่าน
จะไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> พวกกันเลยเนี่ย
ดูเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
หายไปค่ะนี่พุขึ้นมาใหม่เดือนหนึ่งล้างแผลเดือนหนึ่ง
อืม อืม
นัดหมอนัดมาพุพองลูกเล็ก แล้วก็ลามเขากิบเอาหนังออกหนังออกลาม
สำคัญเลย
และและและทำไมถึงโดนตัดนะเพราะ
เป็นหนังดำ มันติดกระแชมันเป็นพองไงเนี่ยพองเหมือนกัน
ติดเชื้อในกระแสเลือดถ้าไม่ตัดก็ไอ้นี่
ใช่
นะ
มันบวมอย่างนี้เลย
อืม
อ๋อ
ก็ไปย่ำน้ำมั่งหาผักหาปลามาติดเชื้อเลย
อืมเนี่ย
อืม
มันรู้สึก
เดี๋ยวนี้
นี่หมอก็รีบเข้าหนสองเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นก็ติดเชื้อแต่พืช
อืม
ติดเชื้ออย่างเดียวเลย
เลย
นะและและ และภรรยาทำ
ไม่ทำอะไร
ทำงานนะแล้ว
อยู่เป็นแม่บ้านนี่นะก็ตอนทำนาไง
ก็ดูแลนะ อ่ะแล้ว
นาไร่ก็แม่ทำหมด
และตอนนี้โยมได้เงินจากไหนใช้ใช้จ่ายอยู่นะ
ก็ไม่มีก็ ไม่ได้มีเงินอะไรเลย
นะ
ขายของเก่ามั่งอะไรมั่งเก็บของขาย
อ๋อ แล้วได้ได้ได้บัตรเบิดอะไรบ้างไหม
ได้ประชารัฐครับ
ประชารัฐต่อเดือนนะนะ
ครับ
กี่คนสองคนไหม
ได้คนเดียวแต่ตอนเมียรุ่นเมียเขาได้นี่เขาได้ที่ทำอะไรไปแล้วตอนสอบแล้ว
และ อ๋อและไม่และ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 โยมได้เนี่ยไหมคนพิการไหม
อ๋อไอ้ไอ้เจ็ดพัน
ไม่ใช่ยังไม่ได้ครับ
ยังยังยัง
สิ้นเดือนทำเบ็ดเนี่ยเขาจะเขาจะเซ็นให้
อ๋อ
ออกใบให้โรงพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลเหรอ
เพิ่งขึ้นอ่านั่นแหละเพิ่งสิ้นเชิงไงถึงจะขึ้น
อ๋อ อ๋อ
สาม
ขึ้นทะเบียนได้แล้ว
สามเดือนน่ะ
อืม
แต่พอขึ้นทะเบียนก็อีกปีหนึ่งกว่าจะได้ช่วยเหลือ
แต่แต่หมอบอกว่าหมอคนให้ให้ขาเทียมบอกอย่างนี้มันกลัวแล้วมันไม่งอกแล้วให้ให้ได้เลย
อ๋อ
อืม
แต่คนที่มันงอกมีสิทธิ์หายแบบคนขารีบขวาอะไรเป๋อะไรเงี้ยยังมีสิทธิ์เดินได้เขายังต้องตั้ง
ยังไม่ออกให้
ใช่ อย่างนี้บอกมันไม่งอกแล้วมันกลัว
ไม่งอกแล้วไม่
มันกลัวความผิด
แล้วมีลูกกี่คน
ลูกคนเดียวนี่เลี้ยงมันต้องเล็กทั้งนั้นเลย
อันนี้หลานนะอ่ะแล้ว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 ลูกทำอะไร
ครับ เรียนมหนึ่งอยู่มหนึ่ง
อ๋อเรียนเรียนอยู่นะ
วัดชัยภูมิ
อืม วันนี้อาตมาเนี่ยนะมาจากวัดเจ้าเจ็ดใน
ครับ
รู้จักวัดเจ้าเจ็ดในไหมโยมอ่า
รู้จักครับ
รู้จัก
โดยมาทำกิจกรรมนะโครงการปันน้ำใจ
ครับ
ก็คือจะมีน้ำใจมาให้นะกับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้
ครับผม
อ่าซึ่งโยมเนี่ย ก็ได้ได้รับสิทธิ์โดยอาตมาเนี่ยติดต่อมาทางอบต
ครับ
มาทางท่านรองเนี่ยนะ ก็แนะนำว่าครอบครัวใดที่จะได้สิทธิ์ วันนี้ก็มาก็มาแจกหลายที่นะ
ครับ
ในบ้านบ้านโยมเนี่ยก็ถือว่าได้สิทธิ์นั้นด้วยถือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
นะเป็นผู้อ่า เป็นผู้ป่วย ก็จะได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งอาตมาก็จะมีสิ่งของมามอบให้
ครับ
บางสิ่งบางอย่างนะเป็น มามาปันน้ำใจก็คือมีน้ำใจมาให้กันจะได้อยู่
ผม เที่ยว
จะได้ไม่ทุกข์มาก นะสิ่งที่ทุกข์อยู่แล้วก็จะได้ ทุกข์เบาลงไปนะนายโยมนะ
โอ้โหทุกข์ใจน่าดูเที่ยวแรกเนี่ยนอนประมาณสามเดือนฝ่าตัดขาข้างเนี่ย แล้วก็พอหายล้างแผลแผลนี้เป็นมาอีกเขามานอนอีกเก้าวันให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยหมอวันนี้หมอนัดเนี่ยเพิ่งกลับมาตอนบ่าย
อืม อืม
โอ้โห
อ้าวเอาเอาสิ่งของมาเอาข้าวสารมาก่อนข้าวสารข้าวสารนะ
ครับ
อ่าข้าวหอมมะลิอ่าส่งไปทางนู้นอ่าส่งไปข้างหลังนู้น อ่าข้าวหอมมะลิ
วางไว้ก่อนวางไว้
อ่าไปก่อนเอาไปไปข้างหลังได้ไปข้างหลังได้
เล็กเล็กรับไม่รู้
อ่าข้าวหอมมะลิเอาน้ำ
อ่า
เอาน้ำดื่ม
ขอบคุณครับ
อ่าน้ำดื่มอ่าน้ำดื่มมันตั้งได้ไหนตั้งตั้ง
ไหนหน่อยเป็น
อ่าน้ำดื่ม อ่าระวังน้ำดื่มอ่าน้ำดื่มไป
เล็กรับหน่อยดิ
แม่แม่รับหน่อยแม่บ้านแม่บ้าน
อ่ารับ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 หน่อยรับหน่อย
แม่บ้านรับหน่อย
ไข่ไก่ไข่ไก่
อ่าไข่ไก่นะไข่ไก่อ่าหนึ่งไข่ไก่หนึ่งแผง
ครับ
อ่า
ไข่ไก่ยันดาให้กินวันละหกลูกเลยอยู่โรงพยาบาลเรียกเนื้อ
อ่าโอ้โห
เหรอ
อ่าปลากระป๋อง
ครับ
อ๋อ
อ่าปลากระป๋อง
อ๋อไข่กินมาหกลูกเลย
มือละสองลูกสองลูก
อ๋อ
อ่านมนมหนึ่งลังนะ
ครับ
อ่านมหนึ่งลัง อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่าวางวางนี่เลยวางนี่เลย
วาง
วางนี่เลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ่ากุนเชียงมากุนเชียงนี่กุนเชียงอย่างดีนะ อ่าเป็นกุนเชียงอย่างดี นะกุนเชียงอย่างดีหนึ่งกิโลนะ
นะครับ
อ่ามานี่ก็เป็นน้ำมันน้ำน้ำมันน้ำปลานะ
ครับ
น้ำตาล
ดีนะเครื่องครัวดีจัง
อ่าต่างๆเครื่องปรุง
ขนม
อ่าขนมขนมอ่าตัวเล็กมานี่อ่าขนมเร็วมา
<laughs>
แล้วขนมนี่ไง
มาเร็ว
มามามาเลย
ไป
เร็วมาเร็ว
เอาลงลูกให้ลงลูกให้
ลูกครับก่อนเร็ว
มา
เอาลูกครับเลยลูกลูก
อ้าว
โอ้โ
ครับลูกครับ
ลุกครับลุกครับ
ห เร็วแน
อ้าวอ้าว่
อ่าอ่า
มืออ่อน
อ้าว
กลัว
นะมืออ่อน
อ้าวอ่าเดี๋ยวขนมไปเร็วเร็ว
ไปละ
อ่า
เดี๋ยวถือถือ
อ่าอ่า
หยิบเร็ว
เร็วเร็วเย็บเร็ว
เร็ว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 
เอออายอ่ะหยิบไปเลยหยิบไปเลยเอาไม่เป็นไร
เร็ว อ้าวอ้าว อ้าวของใช้นะ
ครับ
หัวซักฟอก นะน้ำยาล้างจาน สบู่
ครับ
อ่าส่งไปส่งไป อ้าวนี่ของใช้อีกหน่อยหนึ่งมีนมมีน้ำมีแมสด้วยเวลาไปโรงพยาบาลต้องใส่แมสไปนะ
ใช่ครับ
เออมีรองเท้ามาด้วยนะ
เวลาเนี่ยอ่ะ ขนมถือได้อยู่ข้างหลังถือได้อายอ่ะถือไว้
อายอาย
อ่าก็มีเงินมาให้โยมด้วยนะ เอาไว้ ใช้จ่ายในครอบครัวนะ
ครับ
แล้วก็ไปหาหมอได้
ครับ
นะมีเงิน หนึ่งพัน บาทมาให้ด้วยนะ
ครับ
อ่า
เจอสิ่งที่ขาดจากตรงนี้
อ่าจนเจียไปนะ
โอ้ผมก็น้ำตาไหลทุกวันเลย
ทุกข์เหรอ
เคยเคยทำมาหากินได้ทำนาทำอะไรก็มาเป็นอย่างนี้
ทุกข์ ทำไม่ได้เลยก็โอ้โห แล้วใช้จ่ายอยู่โรงพยาบาลสองคนผมเมียซื้อกินทั้งนั้นเลยทุกอย่าง
นี่อยู่ไปได้นานเลยนะโยมนะ
เยอะครับเนี้ย
มันบรรเทาไปได้เยอะเลยนะไม่ต้องไปซื้อเลยนะประหยัดไปได้นะ
กินข้าวได้มั่งไม่ได้มั่งโอ้โห
ก็
คิดถึงลูก
เออ
นอนพอถึงที่ทิศให้เมียก็บ้านทีบ้ามอไซค์รถลาก็ไม่มี
ก็ต้องสู้กันไปนะโยมนะ
นอนน้ำตาไหล
คนเราเกิดมาแล้วทำนะโยมนะ
ครับ
สู้กันต่อไปนะ เขา
พอเรารู้เราไม่ค่อยจะมี
มากกว่าเราก็มีนะ
แล้วโรงพยาบาลใช้ทีวันที่แค่มันเพิ่มผมก็หลายตังค์
อ่า
อืม
โอ้โหกินยาฆ่าเชื้อเนี่ยยาฉีดไปกี่ร้อยเข็ม
อืม
นอนฉีดทั้งทุกวันเดี๋ยวดึงเลือดจะให้เลือด แล้วก็ให้เลือดรู้เท่าไหร่เลยเนี่ย ทีเลือดจางให้เลือดที มันหน้ามืดไม่มีแรง
อืม อืม อ่ะก็โยนเดี๋ยวไปก่อนนะ
ครับ
อ่าเจริญพรจ้ะ
ร่างกายครับ
ไปพี่เลิศไปก่อน
สวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอาใหม่